เห็นไหม
เห็น
ไปแล้วบ๊ายบาย เอาให้เขาบอกว่า องครักษ์เห็นว่ากระซิบ เลี้ยวขวาค่ะ
พุทธ
ไปเซต
Flight control
Heading ครับ
Autopilot เองก็ฟัง
ประมาณ
Set speed to 10
10
Right turn heading 180
Right turn.
Flap straight เก็บกลับได้
ก่อนนะ
Flap 1.
นะครับ
ครับ
Taxi on top execute direct taxi direct
อะไรนะ
Taxi on top ค่ะ
ขออนุญาตให้กัปตันทำ take communication
ครับขอบคุณครับ
ครับที่
Taxi on top ครับ execute direct taxi direct
แล้วนะ
พุทธครับ VNAV ได้เลย
VNAV
Hydraulic pumps Anti-collision light on 100 parking brake
เบรกครับ
Start up balance fuel pumps
อ๋อ
ignition
เลยถูกไหม
Right ครับ
อันนี้โอเคกัปตัน
อะไรนะ
Off track ไปก่อน
เอาเป็น off
อันนี้เพื่อ start ธรรมดา
โอเคนี่ก็คือ
อ๋อธรรมดา
off เพื่อ off
ตามปกติ โอเค
แล้วค่ะ หรือว่าพวกหนูย้ายมานี้เลยกับตันคุยกับเขาหน่อยโอเค
ที่ได้ครับแล้วเดี๋ยวตอน airborne แล้วกัปตันเชนด้าจะคุยจากข้างหลัง
ครับ